听好多遍，小情歌都没得我们甜。
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาติวข้อสอบภาษาอังกฤษป .หก กันนะคะ จะเป็นชุดข้อสอบของปีการศึกษา หกสิบหก นะคะ เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลย หนึ่ง Daisy is making this card. What should she write on the card? Daisy เขากำลังทำอะไรคะ กำลังทำการ์ด make แปลว่าทำ เขากำลังทำการ์ด What should should แปลว่าควร she write write แปลว่าเขียน on the card เขาเธอควรเขียนอะไรลงบนการ์ด เราลองสังเกตที่ภาพนี้สิคะว่ามันน่าจะทำในโอกาสอะไรอ่ะมี pumpkin ใช่ไหมคะ เป็นฟักทอง choice ที่ หนึ่ง left or right ซ้ายหรือขวา left ซ้าย right ขวา ข้อที่ สอง trick or treat หลอกหรือเลี้ยง choice ที่ สาม fish and chips ปลาและมันฝรั่งทอด หรือว่า choice ที่ สี่ sweet and sour หวานและเปรี้ยว ข้อนี้นะคะเฉลยข้อที่ สอง นะคะ หลอกหรือเลี้ยงมันเป็นประเพณีหนึ่งของเด็กๆนะคะที่เขามีขึ้นในวันฮาโลวีน ก็คือเด็กๆจะแต่งกายเป็นผีนะคะ แล้วก็ตระเวนไปตามหมู่บ้านต่างๆอ่าโดยมีข้อต่อรองกับชาวบ้านนะคะว่าให้ให้เลี้ยงขนมเลี้ยงลูกอม ลูกกวาดต่างๆของเขาแลกกับการที่จะไม่โดนหลอกนะคะอ่าอันนี้นะคะก็เป็นการ์ดที่เขาจะทำขึ้นในวันฮาโลวีนนั่นเอง ตอบข้อที่ สอง trick or treat หลอกหรือเลี้ยง ต่อไปข้อที่ สอง read the sentences อ่ะ trick การทำข้อสอบนะคะ ถ้าเขามีประโยคมีบทความต่างๆ มาให้เราอ่าน อาจจะสั้นหรือจะยาวก็แล้วแต่ ให้เราเลือกอ่านสิ่งที่เขาถามก่อนนะคะ ว่าเขาอยากรู้อะไรเพื่อที่ว่าเราจะได้ไปโฟกัสสิ่งที่เราจะต้องอ่านได้ถูกว่าเราจะต้องเอาตรงไหนมาเป็นคำตอบนะคะ อย่างข้อที่ สอง นะคะ สิ่งที่เขาต้องการก็คือ which sentence is correct ประโยคอันไหนถูกต้อง which แปลว่าอันไหนนะคะ sentence คือประโยค correct แปลว่าถูกต้อง ประโยคอันไหนถูกต้องอ่ะทีนี้เราก็ไปอ่านได้เลย อะไรที่มันกล่าวได้ตรงตามที่เขาให้เราอ่าน นั่นคือตอบอันนั้นเลยค่ะ My hobbies are reading and watching T V. I always enjoy reading short story and watching cartoon. Hobby คืออะไรคะ คืองานอดิเรก Reading ก็คืออ่านใช่ไหม เขาอ่าน อ่า อ่านหนังสือนะคะ อ่านต่างๆ การอ่าน Watching ที วี watch ตัวนี้แปลว่าดู My hobby are reading and watching ที วี งานอดิเรกของฉันก็คือการอ่านแล้วก็การดูการ์ตูน อ่า I always enjoy reading short story ฉันสนุกนะคะ enjoy คือสนุกกับการอ่านเรื่องสั้นเสมอ always แปลว่าเสมอ short story story แปลว่าเรื่องราว short ก็คือสั้นใช่ไหมคะ short story ก็ก็เลยกลายก็เลยแปลว่าเรื่องราวที่มันสั้นๆ and watching cartoon และดูการ์ตูน ทีนี้ which sentence is correct อันไหนที่มันถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง I enjoy drawing cartoon ฉันสนุกกับการวาดการ์ตูนไหมอ่ะเราลองกลับมาดูว่ามีตรงไหนที่เขาบอกว่าเขาวาดการ์ตูนไหมอ่ะเขาเขาทำอะไรกับการ์ตูนนะคะ watching cartoon เพราะฉะนั้นอ่า choice ที่หนึ่งเราจึงไม่ตอบอ่ะตัดออกได้เลย ต่อไป choice ที่สอง I like making short story ฉันชื่นชอบที่จะทำเรื่องสั้น make made made ทำ make ตัวนี้แปลว่าทำ เขาทำหนังสั้นไหม เขาทำหนังสั้นไหมคะ movie คือหนังนะคะอ่า I like making short movie ฉันชอบในการทำหนังสั้นอ่ามันมีหนังสั้นไหมคะตรงนี้ ไม่มีใช่ไหมคะ มีแต่อะไรคะอ่าเป็น short story ใช่ไหมคะ เป็นเรื่องสั้น เป็น story นะ ยังไม่ได้เป็น movie เป็นเรื่องสั้น เพราะฉะนั้นข้อที่สองเราจึงไม่ตอบ ต่อไปข้อที่สาม I love watching ที วี cartoon ฉันชื่นชอบที่จะดูทีวีการ์ตูน มีไหม ใช่สิ่งที่เขาพูดไหมคะ อ่า ใช่ เขาดูทีวีการ์ตูน ข้อที่สี่ อ่านต่อนิดนึง I spend my free time writing stories spend ตัวนี้แปลว่าใช้ ฉันใช้เวลาว่างของฉันไปกับการเขียนเรื่องสั้น อ่า free time คือเวลาว่าง ใช้เวลาว่างไปกับการเขียนเรื่องสั้นใช่ไหม อ่า story เขาทำอะไรกับ story คะ เขา read ใช่ไหมคะ เขาไม่ได้ write เขาอ่าน เขาไม่ได้เขียน เพราะฉะนั้นข้อที่สี่เราจึงไม่ตอบ คำตอบคือข้อที่สาม โอเค ต่อไปค่ะ Number three which picture shows American food ภาพอันไหน picture คือภาพนะคะ which picture show American food ภาพอันไหนที่มันหมายถึงอาหารของคนอเมริกัน อ่า ฝั่งยุโรปนะคะ ข้อที่ อ่า ภาพที่หนึ่งเป็นภาพของอะไรคะ เป็น น่าจะเป็นภาพของ อ่า แซนด์วิช เหมือนอาหารเช้าใช่ไหมคะ แซนด์วิชไข่ดาว ภาพที่ สอง เป็นภาพของโจ๊ก สาม ก็คือซูชิ สี่ คือซาลาเปา อ่า ซูชิน่าจะเป็นของประเทศอะไรคะ ญี่ปุ่นใช่ไหม สี่ซาลาเปาของ น่าจะเป็นของจีน เพราะฉะนั้นคำตอบที่เด่นชัดที่สุดที่เราสามารถตอบได้ก็คือ number one อ่า American food ต่อไปข้อที่ สี่ ข้อที่ สี่ นะคะ Look at the price list. Price ตัวนี้แปลว่าราคา เขาให้ดูราคา list ก็คืออสิ่งที่เขาให้มาข้างล่างนี้ look คือดู ดูราคาอ่าเวลาเราทำข้อสอบที่เขามีข้อมูลมาให้ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำเลยก็คือ ให้เราดูสิ่งที่เขาต้องการว่าเขาอยากได้คำตอบเรื่องอะไรอ่ะเหมือนที่เราทำข้อสอบ reading สองสามบรรทัดไปเมื่อกี้นี้เลย คือให้เราอ่านอ่านสิ่งที่โจทย์ต้องการก่อนแล้วถึงจะไปโฟกัสสิ่งที่เขาให้มาเพื่อที่ว่าอ่าเราจะได้เลือกมาตอบได้เร็วขึ้นนะคะสำหรับข้อ สี่ เขาอยากรู้อะไร Jill buys a dozen egg. Buy sell ขาย buy ซื้อ เขาซื้ออะไรคะ ซื้อไข่ ไข่เป็นจำนวนเท่าไหร่ dozen แปลว่าอะไรคะ dozen คือโหล กี่โหลคะ A ตัวนี้ก็คือ a a dozen a dozen ก็คือ หนึ่ง โหล Jill buy a dozen egg and เขาไม่ได้ซื้อแค่ไข่หนึ่งโหลนะคะ เขาซื้ออะไรอีก three salt egg salt ตัวนี้แปลว่าเค็ม ไข่เค็มอีก สาม ฟอง อ่า ไข่เค็มอีก สาม ฟอง How much does she pay? เธอจะต้องจ่ายในราคาเท่าไหร่ pay ตัวนี้แปลว่าจ่าย how much ก็คือถามราคา ทีนี้เรามาคิดเลขคณิตศาสตร์ง่ายๆ อ่ะ เรามาทำความเข้าใจตารางนี้ก่อนว่าเราจะต้องดูยังไง คอลัมน์แรกนะคะ egg price list ฝั่งนี้จะเป็นที่เขา list ราคาของไข่ หน่วยเป็นบาท อ่า จะมี egg ไข่ธรรมดา แล้วก็ salt egg ที่เป็นไข่เค็ม ส่วนฝั่งนี้จะเป็น one egg ไข่หนึ่งฟอง half a dozen egg ไข่ครึ่งโหล และไข่หนึ่งโหล แล้วเราจะดูตรงนี้ก่อนนะคะ อ่า ดูไข่ปกติก่อน ถ้าไข่ไข่ปกติเนี่ยหนึ่งฟองจะราคา สี่จุดห้า บาท อืม ถ้าไข่ปกติในจำนวนครึ่งโหลจะราคา ยี่สิบห้า บาท ถ้าไข่ปกติในราคา หนึ่ง โหล a dozen เนี่ยจะราคา สี่สิบห้า บาท ทีนี้เรามาดูส่วนของไข่เค็ม ไข่เค็ม หนึ่ง ฟอง เจ็ด บาท ไข่เค็ม ครึ่งโหล สี่สิบ ไข่เค็ม หนึ่ง โหล เจ็ดสิบห้า บาท อะไรแพงกว่ากันคะ ระหว่างไข่ปกติกับไข่เค็ม ไข่เค็มแพงกว่า อ่า ทีนี้ เราจะมาหาคำตอบว่าถ้าจิวอ่าจิว buy a dozen egg เขาซื้อไข่ปกติ หนึ่ง โหล ราคาเท่าไหร่อ่ะเรามาดูไข่ปกติก่อน ไข่ปกติ หนึ่ง โหล ราคา สี่สิบห้า บาทใช่ไหมคะอ่าสี่สิบห้า บาท แล้วก็ซื้อไข่เค็ม and three salt eggs ไข่เค็มอีก สาม ฟอง หนึ่ง ฟอง เจ็ด บาท สาม ฟอง เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด อ่าทีนี้บวกเลข ห้า บวก หนึ่ง ได้ หก หก หกสิบหก บาท ภาษาอังกฤษคือ sixty-six number two โอเค ต่อไป look at the sign เขาให้ดูอีกแล้ว ดูอะไรคะ sign ตัวนี้แปลว่า ป้าย อ่า เหมือนเดิมเลย อ่านสิ่งที่เขาต้องการก่อน What does it mean? What does it mean? Mean ตัวนี้แปลว่าความหมาย หมายความว่าอะไร อ่ะ ภาพนี้หมายความว่าอะไร เป็นภาพที่คนกำลังทิ้งขยะ แล้วก็จะมีถัง อ่า แล้วก็จะมีข้อความที่เขียนว่า think green, do not litter. Litter do not litter ก็คือ อ่า ไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งขยะ อ่า think green ถ้าจะแปลตรงๆ มันคือแปลว่าคิดเขียวใช่ไหม แต่ว่า อ่า ในถ้าเราแปลแบบสละสลวย แปลตามบริบทที่เขาต้องการเลยก็คือเหมือนเป็นการเขาเชิญชวนที่จะให้เรา อ่า รักโลก อ่า มีคำว่า green ใช่ไหม ให้เรารักโลก เพราะฉะนั้นเราจะต้องทิ้งขยะยังไง เขาบอกว่า do not litter แสดงว่าห้ามทิ้งขยะใช่ไหม อ่า ก็คือห้ามทิ้งขยะเกลื่อนอะไรแบบนี้ ให้ทิ้งลงถัง อ่า ทีนี้เรามาดูว่า อ่า what does it mean มันแปลว่าอะไรภาพเนี้ย choice ไหนที่มันกล่าวได้ถูกต้อง ถูกต้องตรงตามภาพเราตอบอันนั้น choice ที่หนึ่ง Paint a can green. Paint a can green. Paint ก็คือทาสีระบายสี can ก็คืออ่ากระป๋อง หรือว่าแปลว่าถังขยะ อันนี้แหละ อ่า green ก็คือสีเขียวใช่ไหมคะ ข้อที่หนึ่งถ้าเราจะแปลก็คือให้ทาสีถังขยะให้มันเป็นสีเขียวใช่ไหม หรือว่า choice ที่สอง cut the green trees ให้ตัดต้นไม้เขียว อ่า cut แปลว่าตัดนะคะ tree ตัวนี้แปลว่าต้นไม้ หรือว่าข้อที่สาม make a good throw โยนดีๆ โยนดีๆ throw ตัวนี้แปลว่าโยน make a good แบบทำให้มันดีอะโยนดีๆ หรือว่าข้อที่สี่ keep the place clean อ่า place ตัวนี้แปลว่าสถานที่ อ่า clean แปลว่าสะอาด อ่า Keep the place clean ก็เลยแปลว่าให้รักษาความสะอาดของสถานที่ ข้อที่ ห้า จึงตอบข้อที่ สี่อ่า ต่อไปข้อที่ หก Look at the notice ให้ดูที่ประกาศอันเนี้ย ก่อนที่เราจะไปดู เราดูอะไรก่อนคะ ดูสิ่งที่เขาถามก่อนว่าเขาอยากรู้อะไร What is the best name for the notice? อะไรคือชื่อที่ดีที่สุดของประกาศอันนี้ อ่า best แปลว่าดีที่สุด อ่า ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่ามันมีข้อมูลอะไรบ้าง ข้อมูลอันแรกนะคะ Take care of all the books materials Take care คือดูแล ดูแลหนังสือทั้งหมด แล้วก็พวกอุปกรณ์ทรัพยากรต่างๆ อ่า ข้อที่สอง Clean up after yourself Clean up after yourself ให้รักษาความสะอาดหลังจากที่คุณใช้งาน อืม ต่อไป Check out books before leaving Check out book before leaving ก็คือให้ทำการยืมหนังสือก่อนที่จะเอาออกไป leave ตัวนี้แปลว่าออก before แปลว่าก่อน อ่า before แปลว่าก่อน leaving คือออก แล้วก็สุดท้าย return books on time return books on time คืนหนังสือตรงเวลา on time แปลว่าตรงเวลา return ก็คือเอากลับมาคืน on time คือตรงเวลา ไหนเราลองเดาเล่นๆว่าบทความเหล่านี้ป้ายเหล่านี้มันน่าจะมีหัวข้อว่าอะไร ตรงนี้หัวข้อมันมีแต่มันมีแต่เนื้อหาเนาะ มันยังไม่มีหัวข้อ เราจะตั้งหัวข้อให้มัน อ่ะ เรามาดู choice ว่าอันไหนพอจะเป็นตัวเลือกให้เราได้บ้าง choice ที่หนึ่ง study time study time time คือเวลา study คือเรียน เวลาเรียน ใช่ไหม หรือว่า choice ที่สอง reading tips reading tips เป็นคำแนะนำเกี่ยวกับการอ่าน หรือว่าข้อที่สาม library rules library rules library คือสถานที่ไหนในโรงเรียนคะ ที่มีสมุดหนังสือ หนังสือเยอะๆ library rule คือ library คือห้องสมุด rules ตัวนี้แปลว่ากฎ กฎของห้องสมุด อ่า หรือว่าข้อที่สี่ health guideline guideline คือคำแนะนำ health คือสุขภาพ อ่า คำแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพ ตอบอะไรคะ ข้อนี้คำตอบคือข้อที่ สาม number three อ่ากฎของห้องสมุดนะคะ เพราะมันมีเรื่องของการยืมคืน การรักษาความสะอาดของหนังสือที่เขาเน้นย้ำ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆในนั้นด้วยอ่าต่อไป Look at the picture ดูที่รูปภาพอันนี้ Which sentence is correct อ่าอ่านตรงนี้ก่อนถึงจะไปดูข้อมูลว่าเขาให้เราดูอะไร Which sentence is correct? Correct แปลว่าถูกอ่า sentence คือประโยค which คืออันไหน ประโยคอันไหนที่มันถูกต้อง ถ้า choice อันไหนที่เขากล่าวได้ตรงตามรูปภาพเนี้ย เราก็ตอบอันนั้น ทีนี้เราก่อนอื่นเราก็ต้องมาทำความเข้าใจในภาพนี้ก่อนอ่าเราถึงจะรู้ใช่ไหมคะว่าประโยคไหนกล่าวถูกกล่าวผิด ภาพนี้เป็นภาพของอ่าอะไรไม่รู้ แต่ว่ามันจะมีมันจะมีคำแนะนำมันจะมีอ่าข้อมูลในนี้อยู่อ่าเราอ่านก่อน Did you know อ่านตัวใหญ่ๆเนาะ Did you know คุณรู้ไหม เขาบอกว่า earthworm have five heart earthworm คือไส้เดือน แสดงว่าตัวนี้คือไส้เดือนอ่า earthworm คือไส้เดือนนะคะ Have แปลว่ามี five คือจำนวนอ่าห้าใช่ไหม heart คืออะไรคะ heart หัวใจอ่า heart คือหัวใจ Did you know earthworms have five heart คุณรู้ไหมว่าไส้เดือนเนี่ยมีหัวใจห้าดวงเลยอ่าเห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้อมูลเขาให้มาแค่นี้ เราก็ใช้ข้อมูลแค่นี้ในการตอบ เราจะไม่เอานอกเหนือจากนี้อ่าดูซิว่า choice ที่หนึ่งเขากล่าวได้ถูกไหม choice ที่หนึ่งเขาบอกว่า five earthworm like hearts five earthworm like heart ไส้เดือนห้าตัวเขาชอบหัวใจอ่าหรือว่า choice ที่สอง An earthworm has one heart เดี๋ยวเขียนเขียนไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะลืม five earthworm like heart ไส้เดือนห้าตัวชอบหัวใจ An earthworm an คือจำนวนเท่าไหร่คะ a an แปลว่าหนึ่ง An earthworm has one heart ไส้เดือนหนึ่งตัว have has แปลว่ามี ไส้เดือนหนึ่งตัวมีหัวใจหนึ่งดวง หรือว่า choice ที่สาม Five earthworms are in the picture. Five earthworm ไส้เดือนห้าตัว มีไส้เดือนห้าตัวอยู่ในรูปนี้ใช่ไหม หรือว่า choice ที่สี่ An earthworm has more than has more than one heart ไส้เดือนหนึ่งตัวมีหัวใจมากกว่าหนึ่งดวงอ่า more than แปลว่ามากกว่า หัวใจหนึ่งดวง ไส้เดือน ไส้เดือนหนึ่งตัวมีหัวใจมากกว่าหนึ่งดวง เพราะฉะนั้นข้อที่เป็นคำตอบของข้อนี้คือข้อไหนคะ อ่า ข้อที่สี่ ไส้เดือนหนึ่งตัวมีหัวใจมากกว่าหนึ่งดวง ก็คือตามที่เขาบอกเลย Earthworm have five hearts เห็นไหมไส้เดือนหนึ่งตัว ตัวเนี้ยมันมีหัวใจตั้งห้าดวง ก็คือมันตรง ตรงตาม ตรงตามข้อมูลนี้เลย ต่อไปข้อที่แปด ข้อที่แปดนะคะ เหมือนเดิมเลยก่อนที่เราจะไปอ่าน dialogue เรามาอ่านสิ่งที่โจทย์อยากรู้ก่อน ข้อนี้นะคะเขาถามว่า which sign are they talking about เขากำลังคุยกันถึงป้ายอันไหน which แปลว่าอันไหน sign คือป้าย talking คือกำลังพูด about คือเกี่ยวกับ เขากำลังคุยกันเกี่ยวกับป้ายอันไหน อ่า เราต้องไปอ่านที่เนื้อเรื่องใช่ไหมคะ อ่านที่ dialogue ว่าเขากำลังคุยกันเรื่องอะไร แมทกับไรอัน แมทถามว่า where should we go next ไรอันก็เลยตอบว่า keep going and turn left just follow the sign Where should we go next next แปลว่า ถัดไป Where ที่ไหน should คือควร เราควรไปที่ไหนต่อ อ่าแมทถามว่าเราควรไปที่ไหนต่อ ไรอันก็เลยตอบว่า keep going keep going แปลว่าทำต่อไป หรือเดินต่อไป อ่า เดินต่อไป and turn left แล้วก็เลี้ยว เลี้ยวไหนคะ left left ซ้าย right ขวา left คือเลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะ just follow the sign follow คือตาม ก็แค่ดูตามป้าย อ่า อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง แมทถามว่า where should we go next เราควรไปที่ไหนต่อ ไลอันก็เลยตอบว่า keep going and turn left just follow the sign โจทย์ก็เลยถามว่าเขากำลังคุยกันเกี่ยวกับป้ายอันไหนอยู่ keyword อยู่ตรงไหนคะ ตรงนี้ใช่ไหม turn left เลี้ยวซ้าย แล้วก็มาดูว่าป้ายอันไหนที่หมายถึงการเลี้ยวซ้าย อ่า ข้อที่หนึ่ง ดูตามลูกศรเลยนะคะ นี่คือตรงๆตามลูกศรเลย ข้อที่หนึ่งลูกศรเลี้ยวซ้ายใช่ไหม ข้อที่สองลูกศรเลี้ยวขวา ข้อที่สามห้ามเลี้ยวซ้าย ข้อที่สี่ห้ามเลี้ยวขวา เพราะฉะนั้นเราจึงตอบข้อที่หนึ่ง ต่อไป ข้อที่เก้านะคะ read the sentences อ่าเขาให้อ่านประโยคเหล่านี้ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ถามว่า which map is correct map แปลว่าอะไรนะ แผนที่ correct คือถูกต้อง แผนที่อันไหนถูกต้องตามบทความที่เขาให้เราอ่าน อ่า แล้วก็มาอ่านว่าบทความคืออะไร เขาบอกว่า Sarah walks from school on Maple Street turn right at the corner and turn left onto Oak Street. When she arrives at Pine Street, she turn right and crosses the road to her house. เขาบอกว่า Sarah walk แปลว่าเดิน เดินจากไหนคะ from แปลว่าจาก เดินจาก school เดินจากโรงเรียน บนถนน Maple Street อ่ะ เราดูแต่ละภาพสิ แต่ละ choice ว่าซาร่าเขาเดินจากโรงเรียนบนถนน Maple Street ไหม ก็คือเราจะดูไปทีละประโยค อันไหนที่มันตรงกับสิ่งที่เขากำหนดให้ที่สุด เราจะตอบอันนั้น ข้อที่หนึ่ง ซาร่าเขาเดินจากโรงเรียนบนถนน Maple Street ไหมคะ อ่า เดินจากโรงเรียนไหม เดินจากโรงเรียนบนถนน Maple Street ไหม ตลอดสายตรงนี้คือถนน Maple Street ตามที่โจทย์เขาต้องการนะ แต่ว่าเรามาดูว่าอันนี้มันใช่ถนน Maple Street ไหม มันคือ Oak Street เป็นถนน Oak ไม่ใช่ถนน Maple Street Choice ที่หนึ่ง ถนน Maple Street อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้ แต่ว่าเขาอยู่ตรงนี้แสดงว่ามันไม่ตรงตามที่เขากำหนดให้ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเราจึงไม่ตอบ ต่อไปแล้วดูข้อที่สอง Sarah walk from school on Maple Street ไหม อ่า ซาร่าอยู่ตรงนี้ เขาเดินจากโรงเรียนบนถนน Maple Street ถูกต้องไหมคะ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเก็บไว้ก่อน ก็คือเราจะยังไม่ดูทั้งหมด เราจะตัด choice เราจะดูไปทีละทีละนิด แล้วก็ตัด choice ออกเรื่อยๆ ทีนี้เราดู choice ที่สาม ซาร่าเขาเดินจากโรงเรียนไหมคะ ซาร่าอยู่ตรงนี้ อันนี้ใช่โรงเรียนไหม โรงเรียนอยู่ตรงนี้ อันนี้เขาเดินจากบ้าน แสดงว่าข้อที่สามเราก็ตัดออก ต่อไปดูข้อที่สี่ ซาร่าเขาเดินจากโรงเรียนไหม เขาเดินจากบ้าน อ่า เพราะฉะนั้นข้อสี่จึงไม่ตอบข้อที่ถูกที่เราจะตอบก็เลยเป็นข้อที่สอง ตามนี้เลย ก็คือเราดูแค่ประโยคแรกเราก็สามารถที่จะตัด choice แล้วก็ตอบได้แล้ว โดยที่ไม่จำเป็นต้องอ่านที่เหลือ อ่า หรือว่าถ้ามีเวลาเหลือเรามาเช็คที่เหลือก็ได้ว่ามันตรงตามที่ข้อมูลที่เขาให้มาไหม เขาบอกว่าหลังจากที่เขาเดินบนถนน Maple Street แล้วเขาบอกว่า turn turn right at the corner เลี้ยวขวาตรงมุม corner แปลว่ามุม อ่า เขาเลี้ยวขวาตรงมุมตรงนี้ใช่ไหมคะ and turn left onto Oak Street แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงถนนโอ๊กนี่ไง ก็เลี้ยวซ้ายบนถนนโอ๊กอ่า ก็ถูกแล้ว ทีนี้ when she arrived at Pine Street arrive แปลว่ามาถึง เมื่อเธอมาถึงถนน Pine Street อ่ะเขาเลี้ยวตรงนี้ใช่ไหม เขาก็เดินมา เมื่อเขามาถึงถนน Pine Street she turned right อ่าแล้วก็เลี้ยวขวา she turned right and crossed the road to her house. Cross แปลว่าข้าม อ่า road แปลว่าถนน แล้วก็ข้ามถนนไปยังบ้านของเขาถูกต้องตามข้อมูลที่เขาให้มาเลย เพราะฉะนั้นข้อ สอง จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ต่อไป ข้อที่ สิบ Read the sentence อ่า ให้อ่านประโยค เขาถามว่า which pie which pie chart is correct? Pie chart อันไหนที่มันถูกต้อง pie chart ก็คือแผนภูมิวงกลม อ่า เราก็มาดูว่าเขาให้ข้อมูลอะไรเรามา เขาบอกว่า of the six continents, Asia has the largest population. Continent แปลว่าทวีป อืม ทวีป ก็คือโลกเรามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วมันจะมีพื้นแผ่นดินที่ต่างๆ ตรงนี้แหละเราเรียกว่าทวีป ทวีป ทวีป เมืองไทยเราอยู่ในทวีปเอเชีย อ่า เขาบอกว่าทวีปมีอยู่ ทวีปอะไรบ้างคะ เอเชีย ออสเตรเลีย ยุโรป อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ แอฟริกา แอนตาร์กติกา ใช่ไหม อ่า ประมาณนี้นะคะ เขาถามเขาบอกว่า of the six continent จาก หก ทวีป Asia has the largest population. Which pie chart is correct? Pie chart อันไหนที่มันกล่าวถูกต้องตามข้อมูลที่เขาให้มาเราตอบอันนั้น เขาบอกว่า keyword อยู่ตรงไหนคะ keyword Asia has the largest population. Population แปลว่าประชากร Large แปลว่าใหญ่ เติม est เข้าไป largest แปลว่าใหญ่ที่สุด เยอะที่สุด แล้วก็มาดูว่าแผนภูมิแต่ละ choice อันไหนที่มันบ่งบอกว่าเอเชียมีประชากรใหญ่ที่สุด เรามาดูที่ choice ที่ หนึ่ง ใหญ่ที่สุดคืออะไรคะ ใหญ่ที่สุดคือแอฟริกา ใช่คำตอบของเราไหม คำตอบที่เราต้องการก็คือเอเชียอยู่ตรงนี้ แล้วเอเชียต้องใหญ่ที่สุดด้วยนะ มันถึงจะถูกต้องตามข้อมูลที่เขาให้มา เอเชียแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นข้อที่ หนึ่ง เราตอบไหม ยังไม่ตอบนะคะ ต่อไป มาดู choice ที่ สอง ใหญ่ที่สุดตรงนี้ใช่ไหม ใหญ่ที่สุดมันคือ North America อเมริกาเหนือ ก็คือใหญ่ที่สุด เอเชียเราอยู่ตรงไหนเอง เอเชียแค่นี้ใหญ่ที่สุดหรือยัง ยัง เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ตอบ ต่อไปดู choice ที่ สาม ใหญ่สุดก็ยังคงเป็นยุโรป อ่า เอเชียอยู่ตรงไหนคะ แค่นี้เอง ก็ยังไม่ตอบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเหลือข้อที่ สี่ แล้วก็มาเช็คว่าเอเชียใหญ่สุดหรือยัง เอเชีย โอ้ ใหญ่สุดเลย เพราะฉะนั้นข้อที่ สี่ จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ต่อไป
แล้วเจอกันในข้อที่ สิบเอ็ด Ep สอง นะคะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆก่อนใครนะคะ ขอบคุณค่ะ